ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองที่น่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้เป็นเรื่องของวันที่หลักประกันซองมีผลบังคับใช้นะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในรายละเอียด แนวคำวินิจฉัยในเรื่องนี้เป็นอย่างไรเราลองมาดูกันนะครับ ครับสำหรับในประเด็นนี้นะครับ เป็นกรณีที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่รับซองเสนอราคานะครับโดยอ้างเหตุผลว่าผู้เสนอราคาเนี่ยยื่นเสนอหลักประกันซองเป็นหนังสือค้ำประกันของธนาคารโดยมีผลใช้บังคับเนี่ยไม่เป็นไปตามที่ประกาศกำหนดไว้ โดยนอกจากนี้ยังยื่นซองประมูลโดยไม่ได้ปิดผนึกซองอีกด้วยนะครับในเรื่องนี้นะมีประเด็นชวนคิดที่น่าสนใจในชั้นศาลสูงเกี่ยวกับวันที่หลักประกันซองเนี่ยมีผลใช้บังคับ ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐมีการเปลี่ยนแปลงวันประมูลนะครับ เรื่องราวของคดีนะครับก็มีอยู่ว่าอำเภอแห่งหนึ่งเนี่ยได้ออกประกาศเพื่อจัดจ้างโครงการขุดสระพักน้ำดิบและก่อสร้างฝายน้ำล้นโดยการประมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์บริษัท C ได้ยื่นซองเสนอราคาทั้งสองโครงการตามวันเวลาที่กำหนดนะครับยื่นซองตามวันเวลากำหนดพร้อมกับเอกสารการประมูลต่างๆแต่ต่อมาในอำเภอได้มีหนังสือแจ้งว่าบริษัท C ไม่ผ่านการพิจารณาเนื่องจากโครงการแรกนะครับเป็นโครงการสระพักน้ำดิบ ซองเสนอราคาไม่ปิดผนึก นะครับ ใบเสนอราคาแผ่นที่2ไม่มี และผู้รับมอบอำนาจไม่มีสำเนาบัตรแสดงตน นะครับ และการเสนอราคาตามโครงการที่2อันแรกนะครับเป็นโครงการ สระพักน้ำดิบนะครับก็คือ ซองเสนอราคาไม่ปิดผนึกนะครับใบเสนอราคาแผ่นที่2ไม่มี และ3ก็คือผู้รับมอบอำนาจไม่มีสำเนาบัตรแสดงตนนะครับ ส่วนการเสนอโครงการที่2เนี่ยเป็นโครงการก่อสร้างฝายน้ำล้น ตรงนี้ไม่ผ่านการพิจารณาเนื่องจากว่าซองเสนอราคาเนี่ยไม่ปิดผนึกและหนังสือค้ำประกันยืนราคาไม่ครบ120วัน ผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับจึงได้ยื่นอุทธรณ์โต้แย้งคำสั่งดังกล่าวซึ่งอำเภอได้มีหนังสือแจ้งว่า คณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ดำเนินการเนี่ยได้พิจารณาและปฏิบัติถูกต้องครบถ้วนตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในประกาศจัดซื้อจัดจ้างทั้งสองโครงการแล้วนะครับ ผู้ฟ้องคดีจึงได้นำคดีเนี่ยมาฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้น ขอให้เพิกถอนคำสั่งไม่รับพิจารณาการยื่นซองเสนอราคาของผู้ฟ้องคดีทั้งสองโครงการ และให้อำเภอซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1และจังหวัดผู้ถูกฟ้องคดีที่2เนี่ยชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีนะครับ ทีนี้คดีศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยได้พิจารณานะครับว่า แม้เจ้าหน้าที่พัสดุเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องตรวจสอบเอกสารในซองเสนอราคาว่าครบถ้วนหรือไม่ก็ตามแต่เจ้าหน้าที่ย่อมเห็นโดยชัดแจ้งว่า ได้มีการปิดผนึกซองหรือไม่ซึ่งหากเห็นว่าซองไม่ปิดผนึกก็ชอบที่จะแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีดำเนินการให้ถูกต้อง หรือมีข้อสังเกตเสนอต่อคณะกรรมการดำเนินการประมูลแต่ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า เจ้าหน้าที่ได้มีข้อสังเกตดังกล่าวจึงฟังได้ว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ปิดผนึกซองเสนอราคาแล้ว แต่การไม่ได้บรรจุใบเสนอราคาแผ่นที่2และสำเนาบัตรแสดงตนของผู้รับมอบอำนาจซึ่งเป็นเอกสารสำคัญในการยื่นซองเสนอการประมูล จึงเป็นกรณีที่ผู้ฟ้องคดียื่นหลักฐานการเสนอราคาไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนตามประกาศในโครงการแรก นะครับ ส่วนโครงการที่2นั้นเนี่ย เห็นว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ยื่นหนังสือค้ำประกันของธนาคารกโดยมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่12กันยายนถึงวันที่8กุมภาพันธ์ปีถัดไป รวมระยะเวลาเนี่ยเกินกว่า120วัน อันเป็นไปตามที่ประกาศกำหนดไว้แล้ว การไม่รับซองเสนอราคาในโครงการที่2จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในโครงการที่1เนี่ยถือว่าดำเนินการเอกสารไม่ครบถ้วนนะครับในโครงการที่2เนี่ย ศาลปกครองชั้นต้นพิจารณาว่า ปฏิบัติไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ คดีนี้เนี่ยจังหวัดได้อุทธรณ์โต้แย้งคำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้น ในส่วนของโครงการที่2ก็คือโครงการก่อสร้างฝายน้ำล้น เฉพาะประเด็นที่ว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ยื่นหนังสือค้ำประกันของธนาคารก ที่มีผลใช้บังคับตั้งแต่12กันยายนไม่ชอบด้วยหลักเกณฑ์ที่กำหนดในประกาศซึ่งกำหนดให้มีผลบังคับตั้งแต่วันที่9กันยายนนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับ ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาว่าอำเภอ ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1เนี่ยได้ออกประกาศจัดจ้างโครงการก่อสร้างฝายน้ำล้น ซึ่งกำหนดให้ผู้ที่มีสิทธิเสนอราคาจะต้องยื่นเอกสารการประมูลในวันที่9กันยายน และกำหนดให้ผู้เสนอราคาเนี่ยต้องใช้หลักประกันซองที่มีผลใช้บังคับตั้งแต่9กันยายนเพื่อให้เอกสารการประมูลมีความสอดคล้องกับเงื่อนไขของประกาศที่กำหนด ให้ผู้มีสิทธิเสนอราคาจะต้องยื่นเอกสารประมูลในวันที่9กันยายนดังกล่าว แต่เมื่อข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่า อำเภอได้มีประกาศแก้ไขเพิ่มเติมประกาศฉบับแรก ในส่วนวันประมูลโดยกำหนดให้ผู้มีสิทธิเสนอราคายื่นเอกสารประมูลในวันที่ 12 กันยายน ซึ่งเลื่อนจากเดิมที่เคยกำหนดไว้ในวันที่ 9 กันยายน ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของประกาศที่แก้ไขผู้เสนอราคาจะต้องเสนอราคา อาจจะต้องเสนอหลักประกันซองที่มีผลบังคับใช้ภายในวันที่ 12 กันยายนเป็นอย่างช้ามิใช่ตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนตามที่ผู้ถูกฟ้องคดีกล่าวอ้างนะครับ การที่ผู้ฟ้องคดีได้ยื่นซองเสนอราคาประมูลโดยเสนอหลักประกันซองเป็นหนังสือค้ำประกันของธนาคารก ที่มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 12 กันยายนถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ปีถัดไปรวมระยะเวลาเกินกว่า 120 วันอันเป็นระยะเวลาตามที่ประกาศกำหนดแล้ว จึงถือเป็นการวางหลักประกันที่อยู่ในหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในเอกสารประมูลจ้างก่อสร้างฝายน้ำล้นดังกล่าวนะครับ การที่อำเภอไม่รับพิจารณาซองเสนอราคาของผู้ฟ้องคดีโดยอาศัยเหตุที่พิพาทจึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและจะต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีด้วยนะครับ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 244/2564 นะครับ บทสรุปในคดีนี้นะครับคดีนี้นับว่าเป็นแนวทางการปฏิบัติราชการที่ดีแก่หน่วยงานของรัฐเจ้าของโครงการ เกี่ยวกับการพิจารณาวันที่หลักประกันซองเนี่ยมีผลใช้บังคับ ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงวันประมูลโดยให้มีผลบังคับใช้ภายในวันที่มีการประมูลเป็นอย่างช้า และยังเป็นอุทาหรณ์แก่บริษัทผู้เสนอราคาที่จะต้องตรวจสอบเอกสารในซองประมูลให้ครบถ้วนและตรวจตราให้ดี ว่าได้ปิดผนึกซองเรียบร้อยแล้วหรือไม่ เพราะเมื่อเป็นข้อกำหนดที่ต้องดำเนินการตามประกาศ หากดำเนินการไม่ถูกต้องในส่วนที่เป็นสาระสำคัญหน่วยงานของรัฐก็มีสิทธิ์ไม่รับซองเสนอราคาได้นะครับ